หมากไม่ยอมคุยกับคิมมาหลายวันโดยไม่ทราบเหตุผล คิมต้องทำทุกอย่าง เพื่อให้เขาหยุดร้องไห้ และทำให้เรากลับมาใกล้กันเหมือนเดิม
ในเรื่องของเธอปะเนี่ย
หมากไม่ยอมคุยกับคิมมาหลายวันโดยไม่ทราบเหตุผล คิมต้องทำทุกอย่าง เพื่อให้เขาหยุดร้องไห้ และทำให้เรากลับมาใกล้กันเหมือนเดิม
ในเรื่องของเธอปะเนี่ย เออ
หาย
หายหายไหมฮะ
หายงอนไหม
ยังไม่หายยังไม่หายจ้า
ฉันไปไปข้างบ้านฉันช่วยไม่ได้
จริง
ไม่ต้องหันมา
ผัดกับข้าวอยู่ตอนนี้อยู่ในเนาะ
เขาขอโทษเขาจะไม่ทำอีกต่อไปแล้วเขาสัญญา อะไรที่ตัวไม่ชอบเขาจะไม่ทำเลย
อ่ะนิ้วนิ้วอ่ะ
พูดแล้วนะ
หายไหม
หายก็ได้
ขอเสียงปรบมือให้กับหมากและคิม